สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องเล็กบ่าวฝันเนาะ มื้อนี้บ่าวเล็กสิพาทุกคนมาก้อยกุ้งเนาะทุกคนเนาะ ก้อยสดๆ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับ เฮามาแต่งกันเลยครับ เอากุ้งลงไป นี่นะครับทุกคน ก็บ่หลายนะครับ จาน 10,000 กีบ ตามด้วยน้ำปลาร้าทุกคนเนาะ เอาน้ำปลาร้าลงไป นี่ แล้วก็ตามด้วยมะนาวทุกคนเนาะ เอามะนาวเนาะ เอาเปรี้ยวๆ เลยนะครับ แล้วก็หมากเผ็ด ผักหอมซอยเนาะทุกคน แล้วก็หอมป้อม แล้วก็ข้าวคั่ว ตามนั้นก็ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ แล้วก็มาคนเข้าไปทุกคนเนาะ คนจนให้มันเข้าเนื้อเข้าอีหยังมันแซ่บๆ กันเลยทุกคนเนาะ นี่ก็มาตักใส่จานกันเลยทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคน หลังจากนั้นก็รีวิวครับ นี่นะครับทุกคนนะ หลังจากนั้นก็รับประทานได้เลย
สบายดีและสวัสดีครับเนาะ พี่น้องและ FC เบิดทุกคนนะครับ มื้อนี้มาพบกับช่องเล็กบ่าวฝันเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เล็กสิพาทุกคนมากินอันนี้เนาะ ก้อยกุ้ง เป็นเมนูที่บ่าวเล็กมักที่สุดเนาะ สามารถกินได้ทุกมื้อก็ได้ เป็นบ่ได้เนาะ สามารถกินได้ทุกมื้อเนาะทุกคน ถ้ามี <laughs> เว้าไปเนาะ เอา ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กคนนี้เด้อเนาะ ขอบใจหลายๆ เนาะ FC ทุกๆ คนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเล็กเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มาแซ่บๆ กับบ่าวเล็กจักบาทเนาะ กับเมนูก้อยกุ้ง ของกับของแกล้มก็มีมะเขือ บ่มีหลายเนาะ มะเขือเนาะ นี่เนาะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะ มา มา มาทุกคน บ่เว้าหลาย ยากสิห่าง มาจวดๆ จักบาทเนาะ กับเล็กบ่าวฝันเนาะ ปาโต สดๆ เลยทุกคนเนาะ กุ้งน้อยทุกคน แซ่บอีหลีเนาะทุกคนเนาะ เป็นเมนูที่บ่าวเล็กมักที่สุด คักหลาย ນີ້ນະທຸกคนพี่น้อง บักหลายๆ ก้อยกุ้งนี่เนาะ บ่าวที่เลาะตลาดไปเห็นกุ้ง ดีใจที่สุดเลยว่าเห็นกุ้งเนาะ เอามาก้อยกินกับข้าวแลงเนาะ มะเขือกรอบอีหลีทุกคน กุ้งสดๆ เลยทุกคน บ่เน้นของแกล้ม เน้นก้อยกุ้งอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ພຸ້ນນະທຸກຄົນ. ເນັ້ນໝາກເຜັດທຸกคน ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຫຼາຍລະ ຍັງຕັບຕື່ມຊິອີກ. ຄັກໆ ມັກເຜັດ ມັກຂົມ ອີ່ຫຍັງມັກລຸຍໆເນາະທຸກຄົນ. ຄັກຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ເມນູເຂົ້າແລງມື້ນີ້ສຸດຍອດມາກເລີຍ ສຳລັບບ່າວເລັກແລ້ວ ຄັກສຸດຍອດເນາະ ເພາະວ່າເປັນອາຫານທີ່ບ່າວເລັກມັກທີ່ສຸດເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບເມນູก้อยกุ้ง ກໍໄດ້ຈົบลงพຽงส่ำนี้ทุกคนเนาะ จบลงแล้วเนาะ แซ่บมากเลยครับพี่น้องเนาะ ทุกคนลองเอาสูตรบ่าวเหล็กไปทำลอง ทานลองดูนะครับ ว่าแซ่บบ่ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย.